ภายหลังการแพร่คลิปดังกล่าวหน่วยงานสิทธิมนุษยชนหลายแห่งเริ่มออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่จะตามมา หากความตึงเครียดทางทหารระหว่างไทยและกัมพูชาเพิ่มสูงขึ้นอีกขั้นรายงานระบุว่าพื้นที่ชายแดนมีชุมชนเปราะบางจำนวนมากทั้งชาวบ้านชาวไร่และผู้ค้าชายแดนที่ต้องพึ่งพาการเดินทางข้ามประเทศเพื่อทำมาหากินนักวิเคราะห์ยังเตือนว่าหากมีการตอบโต้กลับจากฝ่ายกัมพูชาไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานแต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตผู้คนที่อยู่ในเขตเสี่ยงโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กที่ต้องพึ่งพาคอวหามช่วยเหลือจากรัฐการเฝ้าระวังตามแนวชายแดนจึงถูกเพิ่มระดับอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตขณะเดียวกันสังคมออนไลน์ยังคงวิพากษ์วิจารณ์คำถามสำคัญว่าใครคือผู้ปล่อยคลิปและเหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังการเผยแพร่ข้อมูลครั้งนี้คืออะไรในขณะที่สถานการณ์ยังไม่ชัดเจนรัฐบาลหลายประเทศในอาเซียนเริ่มออกแถลงการณ์เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นและหลีกเลี่ยงการใช้กำลังทหารเพิ่มเติมความวิตกกังวลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไร้เหตุผลเนื่องจากในอดีตไทยและกัมพูชาเคยมีประวัติการปะทะกะ อันในพื้นที่พิพาทซึ่งส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพออกจากบ้านของตนบทเรียนในอดีตทำให้หลายฝ่ายมองว่าหากไม่รีบจำกัดสถานการณ์อาจเกิดเหตุซ้ำรอยได้ในไม่ช้านอกจากนี้นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศยังระบุว่าการแพร่คลิปที่มีข้อมูลทางทหารละเอียดอ่อนเช่นนี้อาจทำให้ความเชื่อมั่นระหว่างรัฐบาลทั้งสองลดลงและยากต่อการเปิดโต๊ะเจรจาในภายหลังความไม่แน่นอนนี้ทำให้หลายฝ่ายจับตาดูความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะท่าทีของกองทัพไทยซึ่งยังคงรักษาความเงียบต่อสาธารณะแรงกดดันจากสังคมเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆล่ะ ห้างอจากคลิปดังกล่าวกลายเป็นเทรนด์บนโลกออนไลน์ผู้คนจำนวนมากเรียกร้องให้รัฐบาลไทยออกมาชี้แจงอย่างโปร่งใสโดยเฉพาะในประเด็นว่าปฏิบัติการที่เห็นในคลิปเกิดขึ้นจริงหรือเป็นเพียงการซ้อมรบขั้นสูงนักวิเคราะห์ทางการเมืองเชื่อว่าการนิ่งเงียบของภาครัฐอาจเป็นยุทธศาสตร์เพื่อลดผลกระทบทางการทูตแต่ในอีกมุมหนึ่งก็ทำให้ประชาชนเกิดความไม่ไว้วางใจมากขึ้นขณะเดียวกันสื่อกัมพูชาก็รายงานข่าวในลักษณะที่เน้นความรุนแรงของการโจมตีทำให้บรรยากาศทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านร้อนแรงขึ้นด้วยผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากทั้งสองฝ่ายยังคงโต้ตอบกันผ่านสื่ออาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งภูมิภาคอาเซียนในภาพรวมไม่ใช่เพียงแค่สองประเทศมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการจากวงในของกองทัพว่าการปฏิบัติการในคลิปนั้นอาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทดสอบความพร้อมรบในสถานการณ์จริงซึ่งเป็นขั้นตอนที่กองทัพอากาศไทยดำเนินมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังจากการอัปเกรดระบบอาวุธและเรดาร์บนเครื่อง F-16 รุ่นใหม่ความสามารถดังกล่าวทำให้ไทยถูกประเมินว่ามีศักยภาพทางอากาศที่โดดเด่นในภูมิภาคแม้จะยังไม่มีการยืนยันข้อมูลนี้ แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าหากเป็นการซ้อมรบจริงการแพร่คลิปดังกล่าวถือเป็นความเสี่ยงต่อความลับด้านความมั่นคงอย่างมากเพราะแผนการโจมตีมุมบินและรูปแบบการล็อกเป้าหมายล้วนสามารถนำไปวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ได้ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าผู้ปล่อยคลิปมีเป้าหมายทางการเมืองแอบแฝงหรือไม่ในภาพรวมแล้วเหตุการณ์การเผยแพร่ฟุตเทจ F-16 โจมตีฐานกัมพูชารอบที่ 3 นี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อทั้งสังคมไทยและกัมพูชารวมถึงวงการความมั่นคงในระดับนานาชาติแม้ว่าความจริงของเหตุการณ์ยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์แต่ผลกระทบด้านสังค การเมืองและความมั่นคงได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วนักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้คือการเปิดเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างทั้งสองประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจรุนแรงขึ้นในอนาคตขณะเดียวกันประชาชนยังคงจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่ารัฐบาลไทยจะออกมาชี้แจงอย่างไรและกัมพูชาจะดำเนินการตอบโต้ในระดับใดความไม่แน่นอนนี้ทำให้ภูมิภาคอาเซียนอยู่ในสภาวะเปราะบางซึ่งอาจพลิกผันได้ทุกเมื่อหากมีข้อมูลใหม่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ปฏิบัติการทางอากาศที่มีการเปิดเผยครั้งนี้ถูกระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกอย่างมากในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยถูกบันทึกขณะปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายทางทหารที่เชื่อว่าเป็นฐานปฏิบัติการลับของกองกำลังกัมพูชาในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทยาวนานรายงานระบุว่าเป็นรอบที่ 3ของความตึงเครียดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยภาพฟุตเทจที่หลุดออกมาได้เผยให้เห็นการปล่อยระเบิดนำวิถีอย่างแม่นยำการเคลื่อนไหวของเครื่องบินที่รวดเร็วรวมทั้งเสียงเตือนจากระบบเรดาร์ที่บันทึกไว้ ชัดเจน เหตุการณ์นี้ได้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างหนักทั้งในสื่อสังคมออนไลน์และในระดับภูมิภาคเนื่องจากหลายฝ่ายเชื่อว่าอาจส่งผลต่อความมั่นคงระยะยาวของทั้งสองประเทศ ขณะเดียวกันทางการไทยยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการทำให้เกิดความสงสัยมากขึ้นเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์และการตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตฟุตเทจที่ถูกเผยแพร่ในครั้งนี้เริ่มต้นด้วยภาพจากโดรนลาดตระเวนซึ่งบินอยู่เหนือพื้นที่ป่าแน่นหนาทางชายแดนภาพความร้อนจากเซ็นเซอร์อินฟราเรดทำให้เห็นเป้าหมายที่คาดว่าเป็นค่ายทหารซึ่งมีอาคารชั่วคราวหลายหลัง ฮังและยุทโธปกรณ์ขนาดเบาวางกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ไม่นานหลังจากนั้นเครื่องบินขับไล่ F-16 ของไทยก็ปรากฏขึ้นในเฟรมพร้อมเสียงคำสั่งจากศูนย์บัญชาการที่ดังผ่านคลื่นวิทยุอย่างชัดเจนก่อนที่นักบินจะเริ่มปฏิบัติการโจมตีในระดับความสูงต่ำรายงานระบุว่าเป็นการใช้ระเบิดนำวิถีชนิดพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีโครงสร้างทางทหารโดยเฉพาะขณะเดียวกันภาพยังเผยให้เห็นควันและแสงแฟลชจากการระเบิดที่กระจายตัวรอบพื้นที่เป้าหมายความแม่นยำระดับสูงของปฏิบัติการสร้างความกังวลอย่างมากแก่ฝ่ายกัมพูชาซึ่งเกรงว่าหากความขัดแย้งบานปล ให้อาจกระทบต่อโครงสร้างเศรษฐกิจและการทหารในภูมิภาคอย่างรุนแรงยิ่งขึ้นในช่วงเวลาหลังจากการโจมตีมีรายงานว่าหน่วยข่าวกรองกัมพูชาได้ส่งกำลังเสริมเข้าไปในพื้นที่โดยมีการตรวจพบสัญญาณเคลื่อนไหวของรถหุ้มเกราะหลายคันตามเส้นทางลับเชื่อมต่อระหว่างค่ายหลักและแนวป่าทึบนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าการโจมตีครั้งนี้อาจเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยเพื่อกดดันให้กัมพูชาลดการเคลื่อนไหวทางทหารในพื้นที่พิพาทที่มีความละเอียดอ่อนมายาวนานขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดฟุตเทจจึงถูกเผยแพร่สู่ สาธารณะในเวลานี้บางฝ่ายเชื่อว่าอาจมาจากความตั้งใจของผู้ต้องการเปิดโปงสถานการณ์จริงให้ประชาชนรับรู้มากขึ้นข้อมูลที่ปรากฏในคลิปยังแสดงให้เห็นระบบติดตามเป้าหมายของ F-16 ที่ทำงานอย่างไร้ข้อผิดพลาดรวมถึงความชำนาญของนักบินซึ่งสามารถหลบหลีกสัญญาณขัดขวางจากพื้นดินได้อย่างแม่นยำส่งผลให้ภาพลักษณ์ด้านขีดความสามารถกองทัพไทยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากบนเวทีออนไลน์ช่วงหลายชั่วโมงหลังคลิปถูกปล่อยกองทัพกัมพูชาได้ออกแถลงการอย่างเร่งด่วนหลังจากคลิปปรากฏโดยระบุว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง พร้อมทั้งขู่ว่าจะดำเนินมาตรการตอบโต้หากไทยยังคงเดินหน้าปฏิบัติการในลักษณะนี้ต่อไปแม้ว่าฝ่ายไทยยังไม่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการแต่มีรายงานจากวงในว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงกำลังประชุมอย่างเข้มงวดเพื่อประเมินสถานการณ์และพิจารณาท่าทีการทูตที่เหมาะสมนักวิเคราะห์ภูมิภาคเตือนว่าหากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถควบคุมความตึงเครียดได้ทันอาจนำไปสู่ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนและส่งผลกระทบต่อความร่วมมือเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตระหว่างนี้ผู้สังเกตการณ์จำนวนมากยังคงจับตาดูความเคลื่อนไหวของกองกำลังกัมพูชาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะบริเวณค่ายทหารหลักซึ่งมีการเสริมกำลังคนและอุปกรณ์หนักเพิ่มขึ้น ทำให้ความหวาดกลัวเรื่องการตอบโต้กลับเริ่มทวีความรุนแรงในวงการข่าวระหว่างประเทศภาพจากฟุตเทจยังเผยให้เห็นถึงความซับซ้อนของการปฏิบัติการทางอากาศครั้งนี้โดยเฉพาะขั้นตอนการประสานงานระหว่างหน่วยบินและหน่วยภาคพื้นดินของไทยเสียงวิทยุรายงานสภาพอากาศความเร็วลมและตำแหน่งเป้าหมายถูกส่งไปยังนักบินอย่างต่อเนื่องทำให้การโจมตีมีความแม่นยำสูงและลดความเสี่ยงต่อความเสียหายรอบข้าง ทั้งนี้ยังมีการระบุว่าเป็นปฏิบัติการที่ใช้เทคโนโลยีตรวจจับความ ร้อนรุ่นใหม่ซึ่งช่วยให้การระบุเป้าหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีหมอกควันจากการยิงปืนใหญ่ของกัมพูชานักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่านี่เป็นการแสดงพลังทางอากาศของไทยในระดับที่ชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปีและอาจส่งผลต่อการปรับสมดุลทางทหารในพื้นที่อินโดจีนขณะเดียวกันฝ่ายประชาชนก็มีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยและผลกระทบต่อการค้าชายแดนหากสถานการณ์ลุกลามไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นรายงานจากสื่ออิสระระบุว่าฟุตเทจนี้อาจถูกถ่ายโดยหน่วยข่าวกรองต่างประเทศที่ติดตามสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างใกล้ชิดข้อมูลการบินที่ปรากฏในคลิปเช่นระดับความสูงมุมกล้องและการล็อกเป้าหมายทำให้ผู้เชี่ยวชาญสามารถระบุได้ว่ากองทัพไทยได้ใช้ระบบเรดาร์รุ่นใหม่ที่เพิ่งอัปเกรดไม่นานมานี้ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถให้ F-16 สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้แม้มีการป้องกันทางอากาศนักวิเคราะห์ยังตั้งข้อสังเกตว่าการโจมตีรอบที่ 3 นี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ตามแนวเขตแดนที่มีความสำคัญทั้งด้านการขนส่งและการทหารการที่คลิปถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณะในช่วงเวลาที่ทั้งสองประเทศกำลังมีประเด็นทางการเมืองยิ่งทำให้ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าเรื่องนี้อาจเข้าสู่การหารือระดับนานาชาติหากสถานการณ์ยังคงทวีความตึงเครียดเช่นนี้ในด้านผลกระทบต่อชาวบ้านบริเวณชายแดนมีรายงานว่าเสียงระเบิดจากการโจมตีสร้างความตื่นตระหนกให้ประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนห่างจากจุดเกิดเหตุไม่กี่กิโลเมตรชาวบ้านบางส่วนอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวขณะที่ร้านค้าชายแดนต้องปิดให้บริการเป็นการชั่วคราวเพราะกังวลเหตุซ้ำเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุว่าแม้ความเสียหายทางโครงสร้าง ในฝั่งไทยจะไม่มากแต่ผลกระทบด้านจิตใจของประชาชนถือว่ารุนแรงไม่น้อยกว่าความเสียหายทางกายภาพนอกจากนี้ยังมีความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของการตอบโต้จากกัมพูชาซึ่งอาจกระทบต่อเศรษฐกิจการค้าตามตลาดชายแดนที่มีมูลค่ามากขึ้นทุกปี สถานการณ์นี้จึงกลายเป็นประเด็นที่รัฐบาลทั้งสองต้องรีบหาทางออกเพื่อลดความตึงเครียดโดยเร็วที่สุดจากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญด้านการบินการเคลื่อนไหวของเครื่องบิน F-16 ในคลิปนั้นบ่งบอกถึงการฝึกฝนระดับสูงของนักบินไทยการควบคุมมุมโจมตีการรักษาความเร็วและการหลบหลีกระบบป้องกันภาคพื้นดินอกของกัมพูชาล้วนแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพอากาศไทยในภารกิจจริงแม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีตอบโต้นักวิเคราะห์เชื่อว่าการแสดงศักยภาพครั้งนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ต้องการยับยั้งไม่ให้กัมพูชาขยายอิทธิพลทางทหารเข้าใกล้เขตแดนมากเกินไปการที่คลิปนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโซเชียลยังทำให้ภาพลักษณ์ของ F-16 ไทยโดดเด่นขึ้นในระดับภูมิภาคขณะเดียวกันก็มีผู้ตั้งข้อสงสัยถึงความโปร่งใสของเหตุการณ์เนื่องจากยังไม่มีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงว่าปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้นจริงในรูปแบบ ที่เห็นในคลิปหรือไม่ทำให้ประชาชนยังคงจับตามองความเคลื่อนไหวต่อไปอย่างหนักแน่นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นยังทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเกี่ยวกับบทบาทของสื่อและฝ่ายการเมืองในทั้งสองประเทศ บางฝ่ายมองว่าการปล่อยคลิปดังกล่าวอาจมีเป้าหมายทางการเมืองเพื่อกดดันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ยอมถอยหรือยอมเปิดเจรจามากขึ้น ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าคลิปเป็นการรั่วไหลโดยไม่ได้ตั้งใจจากบุคคลในองค์กรที่ต้องการให้สาธารณชนรับรู้ความจริงที่ถูกปิดบังมานาน การตีความที่หลากหลายทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในหมู่ประชาชนที่เริ่มตั้งคำถามว่าการปะทะอาจลุกลามเป็นความขัดแย้งขนาดใหญ่หรือไม่นักการทูตระดับภูมิภาคเตือนว่าหากไม่มีการสื่อสารที่ชัดเจนจากทั้งสองฝ่ายอาจเสี่ยงต่อการเข้าใจผิดเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งมักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่อันตรายเกินควบคุมสถานการณ์ล่าสุดหลังการเผยแพร่ฟุตเทจแสดงให้เห็นว่าทั้งไทยและกัมพูชากำลังเร่งประเมินท่าทีเพื่อหลีกเลี่ยงการลุกลามของความขัดแย้งฝ่ายข่าวกรองระบุว่ามีความเคลื่อนไหวของกองกำลังสำรองในหลายพื้นที่ของกัมพูชาซึ่งบ่งบอกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มระดับอย่างชัดเจนนักวิเคราะห์ เชื่อว่าในระยะสั้นทั้งสองฝ่ายจะยังคงใช้วิธีการแสดงกำลังและสื่อสารผ่านช่องทางทูตเพื่อรักษาสมดุล แต่ในระยะยาวจำเป็นต้องมีการเจรจาอย่างจริงจังเพื่อป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกขณะเดียวกันกระแสในโลกออนไลน์ยังคงร้อนแรงโดยผู้ใช้งานจำนวนมากตั้งคำถามเกี่ยวกับความเสถียรของภูมิภาคและความเป็นไปได้ของความร่วมมือทางทหารในอนาคตสถานการณ์จึงยังคงอยู่ในจุดที่เปราะบางและอาจเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อหากมีข้อมูลใหม่ปรากฏขึ้น